สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแม็กกี้ จีรโรจน์เล่าวินาทีโตโน่ปฏิบัติภารกิจว่ายน้ำข้ามโขงสำเร็จเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ได้ทำภารกิจเสร็จลุล่วงไปด้วยดีสำหรับภารกิจว่ายน้ำข้ามโขง One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ของหนุ่มโตโน่ ภาคินซึ่งหนุ่มโตโน่ก็ทำได้สำเร็จอย่างราบรื่นและปลอดภัยรวมถึงเพื่อนๆในวงการที่ต่างร่วมช่วยงานด้วยใจและคอยอยู่เคียงข้างโตโน่มาตลอดจนเสร็จสิ้นภารกิจหนึ่งในนั้นคือหนุ่มแม็กกี้ จีรโรจน์ที่มารับหน้าที่เป็นพิธีกรของงานนี้โดยหนุ่มแม็กกี้ก็ได้เปิดใจพูดถึงโตโน่ว่าเขาภูมิใจตรงนี้ที่ทำให้ทุกคนได้มีอุปกรณ์การแพทย์ใช้อีกทั้งยังเล่าตอนที่โตโน่ก้าวเท้าขึ้นฝั่งไทยเขาได้พูดว่าผมทำได้พี่ผมทำได้ซึ่งมาพร้อมกับอาการดีใจที่เจ้าตัวได้ทำเพื่อคนไทยและสปป.ลาวได้สำเร็จตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้เพราะเขาบอกว่าโครงการนี้เป็นของคนไทยและเพื่อนบ้านสปป.ลาวทุกคนหนุ่มแม็กกี้ยังเล่าเสริมอีกว่าตนเองได้เป็นพิธีกรให้กับโตโน่ตั้งแต่โครงการ One Man and the Sea แต่ก็ไม่เคยได้เห็นบรรยากาศแบบนี้จากคนทั้งสปป.ลาวและคนไทยต่างมาต้อนรับขนาดนี้จนตนเองก็ตกใจว่าชาวบ้านมาทำอะไรกันโดยเฉพาะทางฝั่งไทยที่มีคนมาต้อนรับโตโน่อย่างล้นหลามและตัวแม็กกี้ก็เผยความรู้สึกของตนเองว่าดีใจกับโตโน่ดีใจกับสิ่งที่เขาทุ่มเทมาตลอดพร้อมบอกว่าทุกอย่างมีการวางแผนและวิเคราะห์มาอย่างดีแล้วพอประสบความสำเร็จไม่ใช่เพียงโรงพยาบาลที่ได้เครื่องมือการแพทย์ไปใช้แต่จะได้ความรักได้เรื่องราวดีๆมาชโลมจิตใจซึ่งโครงการ One Man and the River ยังไม่จบแค่นี้แต่จะมีไปถึง 31 ตุลาคม 2565 และจะบริจาคเป็นเครื่องมือแพทย์ไม่ใช่บริจาคเงินสดเพียงอย่างเดียวอย่างไรก็ตามต้องติดตามโครงการนี้กันต่อไปอีกครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ